ไปตรวจสอบทิศทางราคาทองกันต่อเลยนะครับ อยู่ในสายกับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์คุณณัฐธีจุฑาวรากุล คุณณัฐธีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดูภาพของราคาทองคำที่พยายามที่จะไปทดสอบระดับ 1,400 เหรียญแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะฝ่าขึ้นไปยืนได้แนวโน้มสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะก็โอกาสที่จะมีการแกว่งตัวนะคะอย่างเราให้แนวรับของสัปดาห์นะคะอยู่ที่ระดับ 1,338 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,321 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ระดับ 1,425 เหรียญจนถึง 1,440 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าคำนวณกันเป็นเงินบาทณปัจจุบันนะคะแนวรับจะอยู่ที่ระดับ 19,200 บาทแล้วก็ 19,000 บาทนะคะส่วนแนวต้านที่ระดับ 21,100 บาทแล้วก็ 20,250 บาทต้องบอกว่าสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะจริงๆแล้วประเด็นในสัปดาห์นี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่จะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ประธานเฟดออกมาแถลงนะคะก็จะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนมากนะคะก็มีการปรับตัวขึ้นแรงหลังจากที่ประธานเฟดมีการพูดถึงตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะคะก็ทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปถึงระดับ 1,414 เหรียญ US ดอลลาร์นะแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีแรงขายออกมาหลังจากที่ มีการพูดว่าพร้อมที่จะปรับลดตัววงเงินอัดฉีดนะคะหลังจากที่ตลาดแรงงานดีขึ้นนะคะตรงนั้นก็ถือว่าทำให้ราคาทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนือระดับ 1,400 เหรียญได้นะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำลงมาวิ่งในกรอบด้านล่าง 1,400 เหรียญอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะคะอย่างวันนี้ก็เป็นวันหยุดของทางสหรัฐอเมริกานะคะก็คาดว่าราคาทองคำไม่น่าจะแกว่งตัวเคลื่อนไหวผันผวนมากนักนะคะแต่ว่า วันที่เหลือของสัปดาห์นี้นะคะก็มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะให้ติดตามนะคะอย่างวันพฤหัสก็จะมีตัวเลข GDP ประมาณการครั้งแรกนะคะ quarter 1นะคะแล้วก็รวมถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น2ตัวที่ถือว่าสำคัญสุดสำหรับสัปดาห์นี้ที่จะให้ติดตามนะคะรวมถึง ตรงนี้ก็อยากให้นักลงทุนดูนะคะว่าสำหรับสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะขึ้นไปทดสอบระดับ 1,400 เหรียญมีนะแต่ต้องดูว่าถ้าเกิดสามารถเบรกผ่านระดับ 1,400 เหรียญไปได้นะคะก็ให้แนวต้านที่ระดับ 1,425 เหรียญ 1,440 เหรียญอาจจะขึ้นไปทดสอบตรงนั้นได้แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่สามารถผ่าน 1,400 เหรียญนะคะก็ยังน่าจะยังแกว่งตัวในกรอบช่วง 1,350 เหรียญจนถึง 1,400 เหรียญก่อนรอเบรกทางใดทางหนึ่งนะคะส่วนถ้าเป็นนักลงทุนรายวันนะคะเราให้แนวรับของวันอยู่ที่ระดับ 1,378 เหรียญ แล้วก็ที่ระดับ 1,358 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเป็นเงินบาทจะตกบริเวณประมาณ 19,600 บาทแล้วก็
ค่ะ
19,400 บาทนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ระดับ 1,398 เหรียญแล้วก็ 1,411 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะที่ระดับ 19,850 บาท แล้วก็ 20,000 บาท ส่วนยังไงก็ตามก็อยากจะให้ติดตามการประชุมกนง.ในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวนแล้วก็จะส่งผลต่อราคาทองคำในประเทศได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะมีคำแนะนำไหมคะไม่ว่าจะเป็นตัว Gold Future หรือว่าตัวทองคำแท่งค่ะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือแนวรับบริเวณ 1,360 เหรียญนะคะก็อาจจะเข้ามา trading ระยะสั้นได้แนวโน้มระยะสั้นนะคะถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นะคะก็มีโอกาสที่จะราคาทองคำอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมนะคะก็ยังเป็นทิศทางขาลงนะคะเพราะฉะนั้นระยะสั้นก็ให้เทรดระยะสั้น เก็งกำไรระยะสั้นในจังหวะทิศทางอาจจะมีการ rebound ได้ในระยะสั้นค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ผ่านระดับ 1,400 เหรียญนี่แนะนำเปิด short position ได้ไหมคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ผ่านนะคะก็ยังน่าจะยังแกว่งตัวอย่างที่บอก 1,360 เหรียญจนถึง 1,400 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็เทรดในกรอบตรงนี้ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
นักลงทุนจะเปิด short position นะคะก็อยากจะให้ cover ให้เร็วด้วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะก็ชัดเจนยังไม่จบรอบขาลงนะคะโอกาสที่ทองนั้นพยายามที่จะยืนระดับ
ค่ะ
1,400 เหรียญก็ต้องลุ้นกันในรอบสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าตอน